อร่อยมากเลย ไปกินแต่ละมื้อเด้
ขอพรละบาด
เอา มันงามเนาะ
เจ้าก็ขอด็อกเตอร์ดิ
ละ บ่กล้าเด้อ
นี่ครับ มาเด้อครับ มากิน
บ่กล้าขอละ
มาซุ่มแซวกิน เอาเสียงลงนะของเจ้า ซุ่มแซวมากินไอ้แจ่วหมากม่วงครับ ไอ้นี่ ช่วงที่กำลังรอแกงมันสุกครับ ให้มันไปเปื่อยซะก่อน มันจั่งแซ่บ นี่น้องน้ำอ้อย สบายดีน้องน้ำอ้อย
สบายดี
น้องน้ำอ้อยก็งามงาม เป็นไข้บ่ทันได้เซานะน้องน้ำอ้อยเนาะ ใส่โทรศัพท์เจ้าเบิ่งกันนะ โอ้ย มันก็เก่าอีหลีนี่เนาะ แตกเบิดปุ่มพุ้นล่ะ โทรศัพท์น้องน้ำอ้อยครับ
ใส่เลย โทรบ่ได้เลย
อยู่กะตอ
โทรบ่ได้ ไอโฟน 7 บ่ ตั้งแต่สมัยรุ่นดึกดำบรรพ์พุ้น ไอโฟน 7 นี่ ตอนนี้มันไอโฟน 17 แล้ว โอ้ 10 ผ่านมาจักรุ่น 10 รุ่น <laughs> ผ่านมา 10 รุ่นซะว่ามันตาย นี่ครับ นี่ สาวผมยาวๆ นี่ สบายดี สาวกระต่ายเด้อครับ สาวผู้ไทยบ้านกุดซุง ช่วงนี้กำลังรอแกงครับนี่ มื้อนี้มากินข้าวแลงกับน้องๆ ครับ แกงกำลังแกงครับ ก็เลยนั่งซุ่มแซวกินซะกัน แต่เอาหยับมาใกล้ๆ เฮากันนะ กินแจ่วหมากม่วงถ่าครับ ฆ่าเวลา <laughs> แจ่วหมากม่วงครับ แจ่วหมากม่วงกับไอ้แตงโม มา มานั่ง มานั่ง พี่ สบายดี
สบายดี
สาวกระต่ายเด้อ
ฮันนา
เอ้า <laughs> สาวน้ำตาล เอิ้นชื่อมันผิดมันเครียดเด้อเด้อ อื้อหือ มันหลายสาวหลาย เฮากันสี่สาวเด้มื้อนี้ สี่สาวพุ้นครับ ทักทายครับ สวัสดีครับผม สี่สาวพุ้นน่ะ มักมากเพิ่นว่า นี่ สบายดี สาวมินตัน
เออ
สาวมินตันเด้อครับนี่
4 ล้านบ่
เออ สแกนบ่ได้ใด
ผู้นี้ก็งาม
เอาตัวสแกนได้ เอาตัว 5 ล้าน
น้องน้ำอ้อยครับ
แล้วก็เฮาจ่ายแต่ละเดือน
นี่แม่เพิ่น
ชื่อนำเหรอ จักซื้อตั้งห้า เอาน้องเอ้ยตุ้ยนั่น เฮาก็สิเอา
ทำได้บ่
เอา 14 เด้อ
เดี๋ยวนี้เครื่องใหม่ไอ้ iPhone 11 บ่แม่นจะหมื่นเดียวหนึ่งบ่ ตอนนั้นเขาซื้อให้โดนัทน่ะมัน 13,000 เดี๋ยวนี้เขาว่ามันผ่านมาตั้งหลายเดือน
มันได้แล้ว
บ่ ต้อง iPhone 13 เป็นต้นไป
กับ 14
14
กลับมาคิดเลย
หลักหมื่นเนี่ย iPhone 13 ตอนนี้บ่น่าจะเกิน 15,000 หรอก
หมื่นหนึ่งเนี่ย เอ้ย สอง
หลายคนคือสิหนาวอยู่ครับ แม่นอยู่ครับผม มีแต่ผู้เสื้องามๆ พอดีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้มอบเสื้อให้น้องๆ นางเอกช่องตุ๊กตุ๊ก มีแต่คนได้เสื้องามๆ เหลือน้องมินตันผู้เดียวเด้อ บ่ทันได้เสื้อนำหมู่นี่
มันออกใหม่
อยากได้อยู่บ่น้องมินตัน
มันออกใหม่อีกแล้วเสื้อล่ะ
บ่ ออกอีกล่ะ
งามกว่าเก่า
บ่ เออ
ก็ได้อีก
นี่ ผู้ที่อยากได้เสื้ออีกอยู่ดีครับ เสื้อแขนยาว อากาศหนาวผู้ใดอยากสนับสนุนเสื้อน้องๆ ก็ได้เด้อ เหลือน้องมินตันบ่ได้เสื้องามกับหมู่นี่นะ ผู้อื่นเขาเจ้าได้เบิดนั่น เสื้อยี่ห้อครับ ตัวละ 2,000 กว่าพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ผู้นี้ก็งามพี่ น้องน้ำตาลก็ได้เสื้องาม งาม น้องน้ำอ้อย <laughs> อีหยังวะ น้องน้ำอ้อย ยังก็แม่เพิ่นว่าเสื้องามจนหมู่ยืมไปใส่บ่ อากาศหนาวน้องกระต่ายดูแลตัวเองด้วยนะ พี่เป็นห่วงมันนะ เออ เป็นห่วงก็ซื้อเสื้อมาฝากแหน่เด้อ เนาะ มีแต่เป็นห่วงซื่อๆ นี่ครับ กำลังซุ่มแซวกิน ตอนนี้กำลังรอ รอกินแกงนี่ครับ กำลังแกง พี่มีเสื้อปุ๋ยแถมมาได้ไหม <laughs> เสื้อแถมปุ๋ย <laughs> โอ้ ให้ผู้สาวงามปานนี้ก็จะเอาเสื้อปุ๋ยเนาะ
นุ่งได้แล้วเอามา
แม่เพิ่นว่านุ่งได้อยู่เพิ่นนะ แม่เฒ่าว่านุ่งได้อยู่แล้วเอามาเพิ่นว่ากันนี่ ไอ้ลูกสาวเพิ่นงามเด้อ ผู้ใดก็ได้ ต่อไปนี่แหละ อีก 2-3 ปีเนี่ย รุ่นนี้แหละครับเนี่ย เหลือน้องมินตันเด้อ ผู้ใดอยากสนับสนุน น้องมินตันบ่ทันได้มีเสื้องามใส่นำหมู่นี่ น้องมินตัน กว่าจะได้กินไอ้แกง ไผจะไปซิมแกงเฮา เอากระต่ายไปซิมแกงก่อนนะ บ่แม่นสุกแล้วบ่ เออ ไป เอากระต่ายไปซิมแกงก่อนนะ สุกแล้วละป่านนี้ เดือดละ
นี่เขาว่านะแม่
ให้น้องกระต่ายเป็นคนซิมครับ แกงจะแซ่บบ่
นี่นะ เอาเหล็กอันนี้ เหล็กอันนี้ เหล็กอันนี้
อ่ะ โอ้ย เดือดแล้วล่ะป่านนี้ อ่ะ นี่กระต่าย ตักนี่ซิมใส่ถ้วยน้อย ซิมมึงดู ช้อนน้อย หงาย หงายไว้ เออ หงายไว้ เออ นี่ครับ เฮียนผู้ไทเพิ่น แอดตุ๊กตุ๊ก นางเอกช่องก็เริ่มจำผิด จำมันหลาย <laughs> นางเอกเริ่มมีแต่คนหลายๆ มีแต่งามคือกันเบิด น้องกระต่ายเป็นคนซิม เมื่อวานหนาวอีหลีเนาะกระต่ายเนาะ มื้อนี้ไคแน่ เอา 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 อุ้ย อันนี้อีก เอา อย่า ล้างซะก่อนเด้อ แมวเพิ่นก็ เอาล้างซะ อันนี้ นี่ ไปล้างให้ ล้างให้กระต่ายนะ ไปได นัวบ่ ขาดยัง
อันจองนะกับล้างถ้วยน่ะ
ขาดยัง
ไปล้าง
พอดีบ่ แซ่บล่ะ
รสได้
แซ่บก็ตักเอาได้ไปล้าง อันนี้ตักได้บาด เอาถ้วยมาตัก หิวข้าวละ กินข้าวแลง
ถ้วยนะ
เดี๋ยวให้ เอา เดี๋ยวจะตักกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวจังมาซุ่มแซวกันใหม่